เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง แมนยู อัปเดต ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง แมนยู อัปเดต ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อตัวอองตวนเซเมโย ปีกตัวเก่งของบอร์นมัธที่ฟอร์มซีซั่นนี้จัดว่าร้อนแรงเลยครับ และก็เป็นอีกหนึ่งตัวแบกของทีม ทั้งนี้ครับตามรายงานของทางไลออโทมัสนักข่าวของ Sky Sports สื่อยักษ์ของอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับทางอองตวนเซเมโย ปีกวัย ยี่สิบห้า ปีเข้าร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ โดยมีการอ้างจากแหล่งข่าวว่ารูเบนอาโมริมให้การชื่นชมฝีเท้าดาวเตะรายนี้เป็นอย่างมาก และก็มีแนวคิดที่จะนำดาวเตะรายนี้เข้ามาประยุกต์ใช้ในแผนการเล่นของเขาด้วยครับ อย่างไรก็ตามนี่ก็ไม่ใช่งานง่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจาก Sky Sports ระบุต่ออีกว่าทีมจากหกอันดับแรกของศึกพรีเมียร์ลีกยกเว้นอาร์เซนอลทุกทีมต่างสนใจอองตวนเซเมโยและยังมีสเปอร์อีกหนึ่งทีมครับที่ก็กำลังจับตาสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ครับ Sky Sports ยังเผยต่ออีกว่าบอร์นมัธจะไม่ปล่อยอองตวนเซเมโยออกจากทีมไปแบบง่ายดายอย่างแน่นอน และคาดว่าพวกเขาประเมินราคาของปีกรายนี้ไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับซึ่งก็คงต้องตามติดกันต่อไปว่าดีลนี้จะมีความจริงจังมากแค่ไหนสำหรับกองทัพปีศาจแดงของเรา มาต่อกันที่รายงานที่เพิ่งจะเข้ามาสดๆร้อนๆตอนสัก หกโมงเช้าที่ผ่านมาเลยนะครับ กับความคืบหน้าดีลการตามล่าตัววิกตอร์ซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งวัย ยี่สิบห้า ปีครับ กับรายงานจากนักข่าวคนดังของตุรกีก็คือซานเดอร์อาลีคาลิเกอร์ที่ระบุผ่านทางเคลียร์ตุรกีว่าวิกตอร์ซิมเฮนตอนนี้ได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ หลังที่ผ่านมาตัวนักเตะก็ยืนยันหนักแน่นว่าเขาจะไม่เล่นกับกาลาตาซารายในซูเปอร์ลีกตุรกี และต้องการจบการค้าแข้งที่นี่ด้วยสัญญายืมตัวเท่านั้น นอกจากนี้ครับซานเดอร์อาลีคาลิเกอร์ยังเผยต่ออีกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือเพียงขั้นตอนการเจรจาเรื่องราคาค่าตัววิกตอร์ซิมเฮนกับนาโปลีเท่านั้น ว่าจะคุยกันได้ลงตัวราคาไหนก็จะสามารถปิดดีลนี้ได้ตอนช่วงต้นตลาดทันทีเลยเลยครับสำหรับช่วงที่ผ่านมาจากหลายๆรายงานนาโปลีพร้อมจะปล่อยกองหน้าทีมชาติไนจีเรียออกจากทีมด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านยูโรในซัมเมอร์นี้ และพวกเขาก็อยากจะขายนักเตะออกไปให้เร็วที่สุดในช่วงต้นตลาดด้วยครับ เพื่อนำเม็ดเงินเข้ามาให้กับอันโตนิโอคอนเต้เสริมทัพหลังพวกเขาเนี่ยเคยประวิงเวลาในซัมเมอร์ก่อนจนพลาดไม่ได้ปล่อยตัวโอซิมเฮนออกจากทีม และกลายเป็นว่าได้แค่ปล่อยยืมให้กับกาลาตาซารายในตุรกี แต่ทั้งนี้ครับชีวิตการโยกไปเล่นยังแดนไก่งวงของวิกตอร์ซิมเฮนก็ถือว่ายังคงสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่เปลี่ยนเลยนะครับหลังตอนนี้ก็มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วกว่า สามสิบห้า ประตูโดยแบ่งเป็นยิง ยี่สิบเก้า ประตูและก็แอสซิสต์อีก หก จากการลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบสี่ เกมในทุกรายการครับ ไปกันที่เรื่องผลงานฟอร์มการเล่นของ สอง แนวรุกดาวรุ่งในทีมของเรากันหน่อยนะครับทั้งอเลฮันโดร กานาโชและก็ราสมุสฮอยลุนที่ก็ยังคงอาการหนักทั้งคู่โดยเฉพาะกับในรายของราสมุสฮอยลุนครับที่ยิ่งเล่นสภาพการเป็นกองหน้าก็ยิ่งถดถอยไปเรื่อยๆยิงแค่หนึ่งประตูจาก ยี่สิบแปด เกมหลังสุดแถมในแต่ละเกมก็แทบไม่มีบทบาทอะไรส่วนอเลฮันโดร กานาโชถึงแม้ว่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับเกมรับคู่แข่งได้ดีครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายและก็ทำให้การเล่นของทีมเสียรวมไปถึงทิ้งโอกาสทองของทีมไปหลายต่อหลายครั้งทั้งนี้ครับตามรายงานจากทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นได้ออกมาเผยว่าแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างเรียกร้องให้สโมสรรีบปล่อยใครสักคนจากสองคนนี้ครับพ้นทีมเสียทีเพราะว่าการเล่นของทั้งคู่ไม่เข้าขากันไม่พอก็ยังไม่สร้างประโยชน์อะไรให้กับทีมด้วยครับแต่ตามรายงานเพิ่มเติมนั้นชื่อที่โดนแฟนบอลรุมจวกมากที่สุดก็จะเป็นราสมุสฮอยลุนที่สากเรียกพี่ในช่วงหลังเลยก็ว่าได้ครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมก่อนจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอาทิตย์นี้ด้วยการเปิดบ้านรับกันมาเยือนของวูฟแฮมตันโดยที่อาโมริมนะครับก็ยอมรับอีกครั้งว่าตอนนี้จำเป็นจริงๆที่ต้องส่งดาวรุ่งลงไปเล่นมากขึ้นถึงแม้ว่ากับบางคนมันอาจจะยังไม่ถึงเวลามากนักแต่มันก็ต้องทำแบบนั้นแล้วละครับซึ่งก็เพื่อรักษาความสดของนักเตะตัวหลักๆรวมไปถึงป้องกันอาการบาดเจ็บของพวกนักเตะตัวหลักด้วยนอกจากนี้ครับรูเบน อาโมริมก็ยังได้กล่าวชม สาม ดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงเล่นไปแล้วซึ่งแต่ละคนก็ต่างมีผลงานที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเดน เฮฟเวน แฮร์รี่ อามาส และก็ชิโด โอบีโดยกับเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดหรือว่าซีซั่นที่ดีในการส่งนักเตะบางคนลงไปเล่นเพราะว่าพวกเขาต้องมีรากฐานที่แข็งแกร่งเพื่อแสดงเห็นถึงสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้จริงๆแต่ช่วงเวลาแบบนี้เราจำเป็นต้องทำและบางครั้งคุณอาจจะต้องประหลาดใจอย่างในช่วงก่อนหน้าเราใช้เอเดน เฮฟเวนลงเล่นไปแล้วและบอกตามตรงนะที่เราทำแบบนั้นเพราะว่าเรามีนักเตะบาดเจ็บในตำแหน่งกองหลังหลายคนในช่วงเวลานั้นแต่ได้ว่าวันนี้ผมคิดว่าเอเดน เฮฟเวนน่ะเป็นนักเตะของผมแล้วดังนั้นเขาจะต้องพร้อมเผชิญหน้ากับการแข่งขันภายในทีมคุณไม่มีทางรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอย่างแฮร์รี่ อามาสก็เล่นได้ดีจริงๆในช่วงหลังชิโด โอบีตอนที่ได้ลงเล่นเขาก็มีผลงานที่ดีนี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเด็กๆที่จะลงเล่นแต่ถ้าเราต้องทำแบบนั้นเราก็จำเป็นจะต้องทำจากนั้นครับรูเบน อาโมริมได้เสริมต่อถึงสองนักเตะที่เหมือนมีปัญหาบางอย่างในเกมกับลียงทั้งวิกตอร์ ลินเดเลฟและก็นุสซามาสราอุยที่ต่างต้องขอถอนตัวจากทีมกลางคันในช่วงครึ่งแรกและต้องเดินทางกลับไปหาครอบครัวโดยด่วนอย่างไรก็ตามครับรูเบน อาโมริมก็ยืนยันว่าทั้งลินเดเลฟและก็มาสราอุยจะกลับมาพร้อมลงสนามในเกมกับวูฟแฮมตันอย่างแน่นอนซึ่งกับเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ออกมาชี้แจงต่อว่า วิกตอร์ ลินเดเลิฟจะพร้อมลงสนาม เขามีปัญหาส่วนตัวเหมือนกับทางนุแซมาสราอุย ดังนั้นเราต้องพักเขา แต่ตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้ว แม้ผมรู้ว่าฟุตบอลมีความสำคัญ แต่ทว่าก็มีหลายสิ่งที่สำคัญกว่า พวกเขาจะพร้อมเผชิญหน้ากับวูฟแฮมตันในเกมนัดต่อไป ทั้งมาสราอุยและก็ลินเดเลิฟมีปัญหาระหว่างเกม และบางครั้งคุณไม่สามารถควบคุมหลาย ๆ อย่างไว้ได้ รวมถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้ด้วย แต่ทว่าตอนนี้ทั้งหมดก็โอเคดีแล้ว มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กควายกองหลังของทีมครับที่เจ้าตัวได้เปิดใจยอมรับว่าค่ำคืนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกแซงชนะลียง ห้าต่อสี่ ด้วยลูกโหม่งประตูชัยของเขานั้น คือบทสรุปที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อ หก ปีก่อนได้อย่างสมบูรณ์ เพราะว่าเป็นประตูที่สำคัญและก็เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ก่อนสุดท้ายจะย้ำครับว่าเขาไม่ได้มีการฟาวล์กองหลังลียงก่อนโขกประตูชัยนี้อย่างแน่นอน ซึ่งกับเรื่องนี้ครับแฮร์รี่แม็กควายได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อมากที่ทำประตูชัยได้ในเกมสำคัญแบบนี้ ในเกมที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอารมณ์ และก็เป็นเกมที่แปลกประหลาดและก็บ้าคลั่งที่สุดที่ผมเคยเล่นหรือว่าเห็นมา ผมเล่นอยู่ที่นี่มา หก ปีแล้ว และผมก็เคยมีช่วงที่ดีและก็ช่วงที่เลวร้ายเช่นกัน ถ้าให้พูดตามตรง ผมคิดว่าเกมนั้นสรุปช่วงเวลาของผมที่สโมสรแห่งนี้ได้ค่อนข้างดีเลยล่ะ แน่นอนว่าเป็นเกมที่เหลือเชื่อ เราทำงานหนักมาก เราครองเกมได้เบ็ดเสร็จในช่วงครึ่งหลัง และก็มีโอกาสทำประตูที่สาม แต่ได้ว่าพวกเขาก็ทำประตูได้อย่างไม่มีสาเหตุ และมันก็ทำให้เราน่ะเสียเปรียบ การตามหลัง สองต่อสี่ ในช่วงต่อเวลาพิเศษ กับทีมที่เล่น สิบ คนนั้นไม่ดีพอก็จริง เราพยายามเปิดเกมรุกใส่มากขึ้น และเราก็พยายามอย่างเต็มที่และแสดงเห็นถึงจิตวิญญาณอันยอดเยี่ยม นั่นคือสิ่งที่สนามแห่งนี้ทำให้เกิดขึ้นผมรู้สึกว่าประตูที่สี่ของพวกเขาเน่ะเป็นประตูที่ช็อกมากเลยนะ พวกเราแทบใจสลาย แต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมายิงประตูได้อีกครั้ง ซึ่งผมก็พลาดไป และจากนั้นผมก็โชคดีที่ผมยิงประตูได้ มันเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก และแน่นอนกับประตูของผมมันไม่ฟาวล์เขาถอยหลังแต่ผมจับเขาไว้ตรงนั้นด้วยมือของผม ไม่มีจังหวะไหนเลยที่จะเรียกได้ว่าฟาวล์ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ